วันนี้ที่ผมมานะครับอย่างแรกก็คือมาแสดงความเสียใจกับครอบครัวนะแล้วก็มาส่ง เอฟ ซี ผมเพราะอย่างน้อย นะ ผมก็คือความหวังของเขา หลังจากที่เขาจบชีวิตไป นะครับนะเมื่อวานผมก็ปกติผมไม่ทำเลยเรื่อง Call Center เรื่องอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่ามันมีจำนวนเยอะมากนะแล้วก็เป็นเรื่องที่เป็นภาพใหญ่ของสังคม เมื่อวานก็เลยหาทางว่าเอ้ย แม่งจะเอายังไงดีวะช่วยคนยังไงดีวะเรื่องเนี้ยเมื่อวานผมก็เลยโทรหาทางท่านผู้การสอทนะท่านชัดประการคล้ายคลึงนะครับก็ขอข้อมูลก่อนเลยอย่างแรกใส่ภูมิคุ้มกันให้ เอฟ ซี ผมทุกคนก่อนผมไม่อยากให้ คนที่จากโลกไป ตายฟรีอ่ะ ไม่อยากให้เขาจากโลกไปแบบฟรีๆอย่างน้อยให้วันนี้การที่เขาเสียชีวิตจากโลกไปจากฝีมือของแก๊ง Call Center เนี่ย นะมันเป็นการขับเคลื่อนทำให้ทุกคนระวังตัว นะครับอย่างแรกเลยผมขอฝากเลยแล้วกันไหนเมื่อวานคุยกับทางท่านผู้การสอทละนะท่านบอกว่าวิธีการเช็ค Call Center ที่ง่ายที่สุดแล้วคนเนี่ยไม่เคยรู้คนรู้น้อยมากนะคือเวลา Call Center เนี่ยมันกดโทรมาหาเรา หรือใครที่เราอยากจะเช็คว่ามันเป็น Call Center หรือเปล่าโทรมาหาเราปุ๊บ เราตัดสายมันก่อนเลยทีนึง แล้วเราโทรกลับไปเบอร์ที่มันโทรเข้ามา จะไม่สามารถโทรกลับไปได้ อันนี้เป็นความรู้เป็นความรู้มากๆนะเพราะมันใช้ SIM box โทรมา SIM box คือกล่องที่มันสามารถโทรเปลี่ยนเบอร์โทรมาได้เยอะๆๆแต่มันไม่สามารถที่จะรับสายได้ อย่างที่สองนะครับนะการที่ วิดีโอคอลนะบางแก๊งวิดีโอคอลติดต่อผ่านเฟซผ่านไลน์นะครับให้ท่านรู้เลยว่าปลอม เพราะเจ้าหน้าที่จะไม่มีการติดต่อผ่านเฟซผ่านไลน์ใดๆทั้งสิ้น อันนี้ทุกคนต้องต้องรู้เรื่องนี้ไว้นะเป็นภูมิคุ้มกันของทุกคนนะครับอย่างที่สองพวก romance scam คือหลอกให้รักแล้วหลอกให้ไปลงทุนต่อ อันนี้ใกล้เคียงกับเคสนี้ นะคือมีการใช้โปรไฟล์ของผู้หญิงที่เป็นโปรไฟล์ดีหรือโปรไฟล์ของผู้ชายที่เป็นโปรไฟล์ดีทักมาหาชวนคุย แล้ว ชวนไปลงทุน นะครับนะ มีการพูดคุยกันผมอยากอย่างนี้ ใครที่ทักมาหาท่านท่านยังไม่เคยเจอตัวยังไม่เคยเจอหน้า อย่าลงทุนใดๆทั้งสิ้นอย่าพูดคุยอะไรที่มัน ลึกซึ้งเกินเลย เพราะคนเหล่านั้นเป็นมิจฉาชีพ ท่านจะทำอะไรกับใครทำธุรกรรมอะไรกับใครให้ท่านเจอหน้าเขาก่อน นะครับถ้าท่านยังไม่เจอให้สันนิษฐานไว้เลยว่ามันคือมิจฉาชีพอย่าโอนตังให้เด็ดขาด ส่งลิงก์อะไรมาให้ก็อย่ากด นะครับนะอีกอันนึง คือหลังจากเกิดเรื่องถูกหลอกแล้วตั้งสติ อย่าจบชีวิตตัวเอง นะที่สำคัญคือ เบอร์หนึ่งสี่สี่หนึ่ง ไม่มีเว็บไซต์ไม่มีเพจไม่มีไลน์ใดๆทั้งสิ้นโทรอย่างเดียวเพราะมิจฉาชีพมันปลอมเพจปลอมเฟซสร้างเว็บไซต์ขึ้นมาเพื่อหลอก นะครับนะอันนี้ใส่เป็นภูมิคุ้มกันให้กับทุกคน ใครที่ดูอยู่ไม่ว่าจะช่องทางไหนนะครับนะทุกช่องเลยสื่อมวลชนที่มา ท่านแชร์เรื่องนี้ออกไปนะส่งต่อเรื่องนี้ออกไปส่งเรื่องนี้ไปให้พ่อแม่ท่านพี่น้องท่านปู่ท่านญาติท่าน นะเพื่อให้เขาดูและเขามีภูมิคุ้มกันเพราะอะไรเหยื่อของ Call Center หลักๆเลยคือผู้สูงอายุ อย่างที่สองคือผู้หญิงผู้หญิงถูกหลอกมากกว่าผู้ชายถึง หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะ เหยื่อในหกสิบกว่าเปอร์เซ็นต์